รายงานผลการดำเนินงาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา ด้านผู้เรียน โรงเรียนมารีย์นิรมลมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียน ได้กำหนดคุณภาพในตัวผู้เรียนที่มีความครอบคลุมในด้านความสามารถและทักษะโดยยึดหลักความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่จะช่วยเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีคุณภาพ บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สาระหลักเพิ่มขึ้น มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีวินัย ซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะ รักในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และมีภูมิคุ้มกันจากภัยทุกรูปแบบ มีสุขภาวะที่ดี สนับสนุนให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนการทำงานร่วมกัน ส่งเสริมคุณภาพทางวิชาการ โดยร่วมมือกับบริษัท เซ็นเตอร์วัน เอดูเคชั่น และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยการทดสอบความรู้ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และวิชาภาษาอังกฤษ ได้รับรางวัลระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับประเทศ ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ พัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสารภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน โดยจัดให้มีโครงการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาไทย และภาษาอังกฤษอย่างยั่งยืน โครงการเดอะพิซซ่าชวนน้องอ่าน โครงการรักการอ่าน โครงการสอนซ่อมเสริม จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักในคุณค่า และเห็นความสำคัญของการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะทางภาษา และแสดงความสามารถในด้านต่างๆ เช่น การประกวดคัดลายมือ การประกวดวาดภาพระบายสีตัวละครในวรรณคดี การประกวดอ่านบทอาขยานทำนองเสนาะ การประกวดเขียนเรียงความ และการประกวดตัวละครในวรรณคดี เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้ตระหนักในคุณค่าของภาษาไทย อันเป็นภาษาประจำชาติ และร่วมอนุรักษ์ภาษาและความเป็นไทยสืบต่อไป นอกจากนี้ยังจัดให้มีการทดสอบการอ่านของนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยใช้แบบทดสอบของสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ผลการทดสอบ นักเรียนอ่านได้ในระดับดีขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ด ในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ได้จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้ฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์ โดยให้นักเรียนได้ใช้หลักการและการลงมือปฏิบัติ ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้เรียนให้สูงขึ้น พร้อมทั้งเป็นการส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ ฝึกให้นักเรียนกล้าตัดสินใจในการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล ปลูกฝังให้รู้จักการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว รู้จักนำความรู้และนำข้อมูลมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดกิจกรรมประจำฐาน สิบสอง ฐาน ได้แก่ ฐานคายความร้อน เทียนไขดูดน้ำ การเกิดเสียง แสงเดินทางเป็นทางตรง การเกิดเงา ระบบต่างๆในร่างกาย การเกิดหิน ไฟฟ้าในบ้าน การต่อวงจรไฟฟ้า ไอศกรีมหลอดจากเกลือดูดความร้อน แรงดันน้ำ การส่องกล้องจุลทรรศน์ ดูเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ เป็นต้น ส่งเสริมการจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะตามหลักสูตรอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งส่งเสริมพัฒนาชีวิตของผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนมีเจตคติและพฤติกรรมเชิงบวก รักและดูแลตนเอง มีความเชื่อมั่นและแก้ไขปัญหาในการตัดสินใจอย่างถูกต้อง มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ให้เกียรติผู้อื่นและกล้าแสดงออกอย่างเหมาะสม มีความฉลาดทางอารมณ์ เน้นการพัฒนาด้านจิตใจและสุขภาวะ พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม สิบสอง ประการ โดยจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม เช่น พิธีไหว้ครู กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมถวายพระพร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ กิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา โครงการคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยนักเรียนทุกระดับชั้น ได้จัดทำโครงงานคุณธรรม นำเสนอในวันประชุมผู้ปกครอง ยกตัวอย่างเช่น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จัดทำโครงงาน รองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ ฝึกให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่บ้านได้ นอกจากนี้ โรงเรียนได้ร่วมมือกับมูลนิธิเพื่อการไม่สูบบุหรี่ เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ นำนักเรียนเดินรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติด และร่วมมือกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี อบรมสร้างภูมิคุ้มกันต้านยาเสพติดในสถานศึกษา โดยครูตำรวจแด ส่งเสริมให้นักเรียนสร้างเสริมสุขภาวะทางกายให้แข็งแรง มีจิตใจอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลาย เช่น โครงการส่งเสริมสุขภาพ ตรวจสุขภาพอนามัยของนักเรียน เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เป็นการดูแลพัฒนาการด้านร่างกายให้เป็นไปตามเกณฑ์ พร้อมทั้งหาวิธีแก้ปัญหานักเรียนที่มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ หรือสูงกว่าเกณฑ์ จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพฟันของนักเรียน เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีพฤติกรรมที่ถูกต้องในการดูแลรักษาเหงือกและฟันของตนเอง มีทันตสุขนิสัยที่ดี ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการแปรงฟันให้ถูกต้องและสะอาด สามารถป้องกันตนเองจากโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบได้ โดยร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด้ามพร้า ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องการรักษาพยาบาลของชุมชน และเพื่อเป็นการส่งเสริมเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของโรงเรียน ที่เน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม จึงได้จัดกิจกรรมมหาพรต ที่ถือเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังให้นักเรียนเข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ฝึกการทำบุญให้ทาน ช่วยเหลือผู้ลำบากขัดสน ส่งเสริมให้มีความประหยัดอดออม เป็นผู้มีจิตใจดี มีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าร่วมกัน มีการทำงานเป็นทีม ร่วมกันคิดออกแบบกิจกรรม มีผลงาน นวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ มีการเผยแพร่นวัตกรรมผ่านทางระบบออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ เฟซบุ๊ก ยูทูบ ไลน์ วารสารประชาสัมพันธ์ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นมาศึกษาดูงานได้ต่อไป ด้านครูผู้สอน จัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ได้ศึกษาหลักสูตร กำหนดเนื้อหาสาระให้สอดคล้อง ตอบสนองตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ จัดเตรียมแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลายให้นักเรียนค้นคว้า และสามารถสรุปองค์ความรู้ด้วยตนเอง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง และนำแผนการจัดการเรียนรู้ไปใช้ในการพัฒนานักเรียน จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับความสนใจ และความถนัดเป็นรายบุคคล อย่างเป็นรูปธรรมทั้งระบบ โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และ STEM Education ให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง จัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะการคิด มีกระบวนการที่สร้างโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ตนเอง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ฝึกฝนทักษะการแสดงออก นำเสนอผลงาน แสดงความคิดเห็น คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น รักการอ่าน และแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีด้วยตนเอง บูรณาการสาระการเรียนรู้และทักษะด้านต่างๆ จัดการเรียนการสอนที่ยึดโยงกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ มีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอน โดยใช้เครื่องมือและวิธีวัดและประเมินผลที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการจัดการเรียนรู้ นำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยสะท้อนผลการนิเทศ การจัดการเรียนการสอนแก่คณะครู และนำผลการนิเทศไปพัฒนาการจัดการเรียนการสอน พัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเรียนรู้การอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครูเอาใจใส่ต่อผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โดยจัดโครงการส่งเสริมพฤติกรรมเชิงบวก ได้แก่ โครงการกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมพัฒนาระบบการจัดเก็บข้อมูลของงานกิจกรรมนักเรียน กิจกรรมงานระเบียบวินัยโรงเรียน และพฤติกรรมนักเรียน กิจกรรมงานสภานักเรียน กิจกรรมขยะทองคำ โครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และคัดกรองนักเรียน เอส ดี คิว และกิจกรรมเยี่ยมบ้าน มีการนำข้อมูลไปพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ตามความแตกต่างระหว่างบุคคลได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการจัดทำและออกแบบกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง และดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแผน มีการใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เด็กรักการเรียนรู้ และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข เอาใจใส่ต่อผู้เรียนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เลือกปฏิบัติ ตลอดจนสามารถเก็บเป็นผลงานในการพัฒนาตนเองของครูได้อย่างเป็นระบบ ในการตรวจสอบติดตามการบริหารการจัดการชั้นเรียนเชิงบวก งานนิเทศภายในได้จัดให้มีการแลกเปลี่ยน โดยนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู และนำผลการนิเทศมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสะท้อนผล เพื่อพัฒนาการสอนของครู ทำให้กระบวนการบริหารจัดการชั้นเรียนเป็นไปในเชิงบวก นอกจากนี้ยังได้กำหนดแนวทางในการตรวจสอบ ติดตามการวัดผลประเมินผลผู้เรียนอย่างเป็นระบบ มีกระบวนการดำเนินงานเป็นขั้นตอน ประชุมวางแผน กำหนดกรอบการดำเนินการวัดและประเมินผล จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน จัดระบบรายงานผลการประเมินผลการเรียนรู้ จัดลงทะเบียนนักเรียนและครูทุกระดับชั้น ทุกรายวิชา โดยใช้โปรแกรม Math School คณะครูจัดส่งผลคะแนนและผลการเรียนซึ่งมีความสะดวก ดำเนินงานกิจกรรมวัดประเมินผลกลางภาคและปลายภาคเรียน จัดทำเอกสารด้านการวัดผลและประเมินผล เก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ กำหนดสัดส่วนคะแนนแต่ละหน่วย กำหนดคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ ดำเนินการวัดผลประเมินผล โดยประเมินผู้เรียนจากสภาพจริง และบันทึกข้อมูลในระบบ แจ้งผลการประเมินแก่นักเรียน ติดตามการแก้ไขผลการเรียน สรุปและรายงานการดำเนินงาน นำข้อมูลมาร่วมพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้และการสอนตามแผน ผลิตนวัตกรรม แผนการจัดการเรียนรู้ และปรับปรุงผลการประเมินผลให้มีความเหมาะสม ใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานทำให้โรงเรียนมีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนได้อย่างมีระบบ และนำผลการพัฒนาผู้เรียนไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ มีกระบวนการบริหารจัดการที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของชุมชน โดยมุ่งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ สาม ปี มีหลักสูตรแยกเป็นระดับ มีการนิเทศภายใน และนำข้อมูลจากผลการประเมินมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จัดการเรียนรู้แบบ STEM Education ส่งผลให้ผู้เรียนมีการคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ มีการคิดค้น พัฒนานวัตกรรม กระบวนการบริหารคุณภาพ พี ดี ซี เอ เน้นทุกฝ่ายมีส่วนร่วมโดยใช้ เอ็ม เอ็น ยู แอนด์ ทรี เอ Model และเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนในเครือละกางเขน และโรงเรียนในสังกัดเดียวกัน มีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่โรงเรียนกำหนดอย่างชัดเจน และมีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพของโรงเรียน ผู้บริหารมีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย ผู้บริหารมีการพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ วางแผนดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน มีการจัดโครงสร้างงานเพื่อกำหนดกรอบ ภารกิจ ภาระหน้าที่ ให้ครอบคลุมงานวิชาการทั้งหมด โดยเน้นการจัดวางคนที่มีความสามารถเหมาะสมกับงาน เพื่อมุ่งผลสัมฤทธิ์ในการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมาย วิสัยทัศน์ที่สถานศึกษากำหนด กำหนดเป้าหมายของแต่ละงานที่จะพัฒนาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างชัดเจน มีการเขียนแผนงาน โครงการเพื่อรองรับเป้าหมายที่กำหนด ครูผู้สอนดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ กระบวนการเรียนการสอน และพัฒนางานด้านวิชาการ มีการดำเนินงานนิเทศภายใน กำกับติดตามตรวจสอบ และนำผลไปปรับปรุงการเรียนการสอน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ ทำการบันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนากิจการ การเรียนการสอน มีการตรวจสอบเอกสารบันทึกหลังแผนการสอน ซึ่งเป็นรายงานการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ และรายงานวิจัยในชั้นเรียน จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรระดับชั้นเรียน สะท้อนผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนแก่คณะครู และนำผลการนิเทศไปพัฒนาจัดการเรียนการสอน การดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรของสถานศึกษา และกลุ่มเป้าหมาย มีการดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน ตามหลักสูตรของสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และเป็นแบบอย่างได้ การวางแผนการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ให้โรงเรียนปลอดภัย น่าอยู่ น่าเรียน โดยได้จัดทำกิจกรรมปรับปรุงซ่อมแซมห้องเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบ ห้องประชุม พัฒนาอาคารสถานที่ให้มั่นคงแข็งแรง มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ เช่น สื่อ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เพียงพอต่อผู้เรียน และอยู่ในสภาพใช้การได้ดี ปรับปรุงระบบสาธารณูปโภค ปรับปรุงน้ำดื่มและสุขาภิบาลให้มีความสะอาดปลอดภัย กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ให้มีสภาพแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่น และมีแหล่งเรียนรู้ จัดห้องสมุดให้มีระบบบริหารจัดการทรัพยากรสารสนเทศที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียน โดยนักเรียนสามารถเข้าถึงสารสนเทศได้อย่างรวดเร็ว เพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และสร้างนิสัยรักการอ่าน จัดทำโครงการพัฒนาปรับปรุงโรงอาหาร โครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ผลการดำเนินการทำให้โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และมีความปลอดภัย โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ภายในที่พอเพียง ได้แก่ สวนป่าภูมิรักษ์ เป็นแหล่งเรียนรู้ของนักเรียน ห้องสมุดโรงเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่ ต่างๆ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการสเต็ม ห้องปฏิบัติการกลุ่มสาระการงานอาชีพ และแหล่งเรียนรู้อื่นๆ จัดให้ครูและบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ เพื่อจัดกระบวนการทำงาน และการดูแลข้อมูลสารสนเทศ รวมถึงดูแลรักษาระบบฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ วัสดุอุปกรณ์ เตรียมความพร้อมให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง แม้กรณีเกิดภาวะฉุกเฉิน และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี สภาพแวดล้อมของการปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีการดำเนินงานพัฒนาระบบเครือข่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศ ได้แก่ กิจกรรมพัฒนาระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จัดซื้อคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้องสเต็ม ปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ เตรียมความพร้อมในเรื่องระบบในการจัดเก็บข้อมูล การกระจายสัญญาณเครือข่าย ไวไฟ ให้ทั่วถึง พร้อมสำหรับการเข้าถึงทุกตำแหน่งของโรงเรียน มีการจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร ข้อมูลสารสนเทศต่างๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ผู้ปกครอง นักเรียน และสาธารณะ คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ ทำให้สามารถเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารของโรงเรียนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง